กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแกงหอยเนาะพี่น้องเนาะ แกงหอยขมแบบบ้านบ้านเรานี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ใส่ผักขะแยงนำ ใส่ข้าวเบือเนาะพี่น้อง ข้นๆ แซ่บแซ่บแล้วก็ดูดจุ๊บๆเนาะพี่น้องเนาะ หอยจูบเนาะพี่น้องเนาะ เคยกินกันบ่น้อพี่น้องทางอื่นทางไกลก็ได้ แถวบ้านน้องก็เคยกินประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาหอยมาแกงเนาะพี่น้องเนาะ ตัดก้นให้เรียบร้อย ล้างให้สะอาดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เอามาแกงใส่ผักขะแยงหรือผักอีเลิศก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ใบชะพลูอะพี่น้อง แกงน้ำร้อนร้อนกินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะ นี่หน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาประมาณนี้พี่น้อง ผู้ใดแกงคือกันก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงให้เบิ่งเนาะว่าแกงจั่งใดกินจั่งใด อาหารอีสานบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ภาคใดภาคอื่นอื่นก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อพี่น้องว่าแกงแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง หอยก็อ้วนอ้วนมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อที่เข้ามาชมคลิป